นายแพทย์สุกิจอโถประกรณ์นะฮะในฐานะที่ปรึกษาของประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้เปิดเผยเผยถึงมตินะครับของกรรมคณะกรรมการที่ชื่อว่ากรรมการประสานงานและเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยของประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีการพิจารณาร่างญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มาตรา สองห้าหก หมวด สิบห้าทับหนึ่ง ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน โดยบอกแบบนี้ครับว่าที่ประชุมได้พิจารณาแล้ว เห็นว่าการเสนอร่างดังกล่าวเนี่ยนะฮะในการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองห้าหก เพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เป็นการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่เสนอโดยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สสจากพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ได้ร่วมกันลงชื่อกับสสทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน เป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ใช่เป็นการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมแบบรายมาตรา ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เคยวินิจฉัยไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งจากคำวินิจฉัยของศาลก็จะเห็นมีผลผูกพันนะครับของรัฐสภา ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ซึ่งในขณะนี้ประธานรัฐสภาจะบรรจุร่างแก้ไขเพิ่มเติมเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมได้นั้น จะต้องเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายมาตรานะฮะคุณสรันทร
ค่ะ
ซึ่งเมื่อร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมดังกล่าว ไม่ใช่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมแบบรายมาตรา ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ประธานรัฐสภาจึงไม่สามารถบรรจุร่างรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์และคณะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนเนี่ยนะฮะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาได้นะครับ